ฝาครอบเครื่องยนต์ Honda Civic FC FK ควรใส่หรือไม่ควรใส่ดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องการที่เราจะใส่ฝาครอบตัวเนี้ย ฝาครอบตัวนี้ครับที่อยู่ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเดิมๆเนี่ยของรถ FC FK เนี่ยเขาจะไม่มีมาให้นะมันจะดูแบบให้ทำให้ดูแบบว่าเขาเรียกนะดูเหมือนแบบลดราคาแบบเป็นล้านอะแบบเหมือนแบบประกอบมาไม่เนี้ยบไม่ครบอะไรเงี้ย Civic ที่ประเทศอังกฤษนะครับเขาจะมีฝาครอบซ้ายขวามาด้วย แต่อย่างโซนเอเชีย ประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยอย่างเงี้ยจะไม่มีฝาครอบตัวเนี้ยแล้วตัวเนี้ยเขาจะมีคนเอามาขายกันเยอะเหมือนกันแล้วเขาก็มีคนใส่กันเยอะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ใส่มาตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยเนี่ยมันจะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่แล้วมันดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะแบบเนี้ยเห็นปะ ดูแบบว่าเขาเรียกว่า ดูเนียนตาไปเลย ทำไมเขาไม่ใส่อันนี้มาให้ มันต้องมีเหตุผลแน่นอน เขาบอกว่าถ้าเราใส่อะครับมันจะเขาเรียกเป็นอมความร้อน การระบายความร้อนที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ยมันจะลดลงนะครับ แล้วอย่างประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศเมืองร้อนด้วย ถ้าเรายิ่งไปใส่เนี่ยการระบายความร้อนมันก็จะลดลงเครื่องมันยิ่งร้อน แต่อย่างที่ประเทศอังกฤษอ่ะเขาเป็นประเทศหนาวใช่ไหมครับ ซึ่งประเทศเขาเย็นเขาต้องการให้ร้อนๆทำให้เขาเรียกว่าสตาร์ทรถแล้วเครื่องอุ่นได้เร็วขึ้น แล้วก็เครื่องอุ่นตลอดเวลาก็จะดีกับตัวรถมากกว่า แต่บ้านเราเมืองร้อนยิ่งสะสมความร้อนถ้าเราเครื่องยนต์ระบายความร้อนได้น้อยเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ลดลง ผมก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ผมจะถอดแล้ว ซึ่งฝั่งนี้ผมถอดไปเรียบร้อยแล้วล่ะ อุปกรณ์ก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ดึงพุกออกนะครับ ช่วยงัดพุก อันที่หนึ่งสองเป็นตัวทีเบอร์10เบอร์10นะครับ แล้วก็คัตเตอร์อันหนึ่งอันนี้เผื่อไว้ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น อะไรนะไขควงปากแบนเอาหัวแบบแบนๆหน่อย หัวบางๆบางๆนิดนึง เริ่มแรกเนี่ย ผมก็ ถอดนี้ก่อน เอานี้ออก เบอร์10นะครับ ก็แก๊กมันช้า ใช้มือเร็วกว่าเยอะครับ แล้วก็วางไว้ครับ แล้วก็ งัดพุกนะครับ ที่งัดพุก ถ้าไม่มีก็ หน้าแตกละ ใช้นี่คัตเตอร์ก็ได้ครับ แซะไป แค่นี้ใช้คัตเตอร์ก็ได้ ระวังนะครับ ก็คือทำทีละตัวไปเรื่อยๆ เราก็ดึงพุกออกมานะครับ ไล่มา ไล่ลำดับไว้นะครับ เรียงไว้ให้ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่กับที่เดิม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้2ตัวเหลือตรงนี้กับตรงนี้ ลองใช้นี่สิ ไขควงก็ได้เนี่ย
ยากกว่าเดิมมัน
ลองซิเอานี้ก่อนอันนี้มีเป็นคล้ายปากแบน
สายอุปกรณ์
อุปกรณ์เยอะใช่ไหม
อืม
พุกจะพังไหมเนี่ย
มันจะแหกแล้วนะ
เนี่ย จะแหกแล้วหมุน ฝั่งนี้จะพังหมุนอีกฝั่งนึง อ้าวเฮ้ยแตกแล้ว เมื่อกี้ยังฝั่งทำได้เลย วู้ แต่ตัวนี้เสียก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ งั้นเรางัดให้พังเลยกันนะ โอเคแล้วสุดท้าย ยังไงก็ถ้าใครที่แบบมีวิธีที่ถูกต้องกว่านี้แนะนำผมได้นะคือ ผมก็คือไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็บ้านๆ นี่ออกแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วก็ดึงมาได้เลย อ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ เหมือน ตัวนี้ออกง่าย เหมือนใช้คัต ไขควงไอ้คัตเตอร์อันเดียวก็ได้ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ใส่กลับไปนะครับ แล้วก็เรียง นี่เรียงอันเดิมกลับไปอันนี้ของเดิมมีมาอยู่แล้วนะตัวเนี้ย เนี่ยตอนที่ใส่นะครับ ให้ดึงพุกออกมาตรงนี้ให้มันหัวมันปกติมันถ้าใส่เสร็จมันอยู่อย่างเงี้ยเราดึงดันออกมา อย่างนี้ เราค่อยใส่เข้าไป แล้วก็ดังปึ๊กแล้วก็ดังแกร็บ นี่คือซากศพของเก่า พังไปแล้ว แล้วอันนี้ก็ไล่ทีละอัน ง่ายๆก็จะเสร็จแล้ว คือใครมืออาชีพพิมพ์คอมเมนต์ได้นะว่าวิธีงัดพุกงัดยังไงให้มันไม่พังนะครับ ผมว่านี่นะถอดนะก็ดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวยอ่ะแต่ว่า เราเน้นใช้งานมากกว่าสุดท้ายนี้ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไว้ด้วยนะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้ามีอะไรสงสัยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปรู้จะพิมพ์อะไรพิมพ์ FC จ๊อบนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ